จิกา เมืองคงเกมส์มาแล้วจ้า เชิญทุกท่านชมขบวนกีฬาสี ประเพณีที่วัดไทยให้ชมชื่น จูงมือกันเดินงานวัดยามค่ำคืน สุดระรื่น หัวใจใต้แสงจันทร์
สาวหน้าหวานหนุ่มหน้ามนร่วมยนยิน แห่กฐินสามัคคีมีสุขสันต์
สาธุจ้า
ลั่นของชัยให้พบโชคชั่วนิรันดร์มาพบกันกับกีฬา
สีฟ้าเอ่
สีฟ้าเอ
ย
ย
นับตั้งแต่นาทีต่อนนี้ไป ขอเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมชม ร่วมเชียร์ ตื่นตาไปกับขบวนสุดอลังการยิ่งใหญ่ จากคณะสีฟ้า พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
มหาราช
ผู้ถือป้ายประจำคณะสี นางสาวดีรนานาดี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/13
ผู้ถือป้ายคณะพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช นายทัศนสันทางไทยสงฆ์ นายจิรายุทธเพชรสมสะอาด นางสาวไพรินดีมลัง
ผู้ถือธงคณะสี นายก้องภพดอกพยอม
คุณครูและนักเรียนประธานคณะสี คุณครูศรีกัลยาสิทธินอก และนางสาวกัญญารัตน์ชัชวาลวงศ์
ผู้เชิญพานพุ่มเงินและพานพุ่มทอง นางสาวดนรา 5/5 และนางสาวศศิธรคูปัญหา ม. 4/3 คณะสีฟ้าพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ขอน้อมนำคำสอนของพ่อหลวงในหลวงรัชกาลที่ 9 มาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต โดยพวกเรานะคะได้ถ่ายทอดผ่านแนวคิดสุขใจอยู่ใกล้ตัว โดยพวกเรานะคะได้ตระหนักถึงความพอเพียง พออยู่ พอดี ผ่านวิถีชีวิตชาวบ้าน และภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ โดยนะคะพวกเรานะคะมีคณะผู้นำเชียร์ โดยวันนี้เราก็มาในธีมของงานวัดค่ะ โดยขบวนของเศรษฐกิจพอเพียงของเรานะคะ เราได้น้อมนำเอาคำสอนของโครงการ 4,000 โครงการของพ่อหลวงของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการฝนหลวงนะคะ หรือว่าการประหยัดอดออมนะคะ มาใส่ในขบวนด้วยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และการประหยัดอดออมนี้นะคะ ทางโรงเรียนเมืองคงของเราก็ได้มีการจัดตั้งธนาคารโรงเรียนนะคะ เพื่อเป็นการปลูกฝังให้นักเรียนเนี่ยรู้จักการอดออมอีกด้วยค่ะ
โรงเรียนเมืองคงของเรานะคะ ก็ได้มีการบูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์นะคะ โดยพวกเรานะคะก็มาในธีมมนรักสวนผักชีค่ะ โดยเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวนะคะของหนุ่มฟ้าทลายโจรและสาวชวนชมค่ะ และนอกจากนี้นะคะเรายังมีแหล่งชุมชนท่องเที่ยวคงคานครด้วยใช่ไหมคะพี่ออล
ใช่แล้วล่ะค่ะ นอกจากแหล่งชุมชนท่องเที่ยวคงคานครแล้วนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือลายผ้าคงคนครนั่นเองค่ะ
ตามมาติดๆนะคะ ตอนนี้นะคะจะเป็นขบวนห้องเรียนสีเขียวค่ะ โดยพวกเรานะคะได้นำเอาผ้าที่ไม่ใช่แล้วนะคะ มารีไซเคิลเป็นป้ายต่างๆด้วยค่ะ และในตอนนี้นะคะ เราจะขอนำพาทุกท่านนะคะ เข้าสู่ขบวนโรงเรียนคุณธรรมสพทค่ะ พวกเราคณะสีฟ้านะคะ ขอสืบสานประเพณีการทอดกฐินนะคะ ซึ่งการทอดกฐินถือได้ว่าเป็นบุญอานิสงส์ใหญ่ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วก็เป็นบุญที่จัดขึ้นในทุกๆปีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ โรงเรียนเมืองคงของเรานะคะ ยังปลูกฝังให้นักเรียนของเรานะคะ มีใจจิตอาสาพัฒนาชุมชนด้วยค่ะ และเรานะคะก็ยังสืบสานสืบต่อชมรม To Be Number One นะคะ ในการผลักดันสนับสนุนทุกความสามารถอีกด้วยค่ะ เราสามารถใช้ความชอบของเราให้เป็นประโยชน์ให้พัฒนาสังคมต่อไปได้ค่ะ และที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ เป็นการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดค่ะ โดยโลงศพนะคะมี message meaning ว่าผู้คนที่กำลังหลงไหลงมงายอยู่กับสิ่งอบายมุขต่างๆนะคะ ก็จะจบเจอจุดจบที่ไม่สวยงามแบบนี้ค่ะ และพวกเรานะคะสีฟ้านะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะ พบกับขบวนพา